ข้าน้อยแห่งน้ำอยู่แล้วว่าจันเจ้า
จันทโคลบ
ว่าจันทโคลบ
เออ
โคลบโคลบ ได้มาอยู่น้ำหลวงตากันหลายฝ่าหลายปีแล้วแต่ว่าหลวงตาเพิ่นบ่ยอมสอนวิชาคมให้จักเทื่อ
อืม อืม
มีแต่ใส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 ่
โอ้ยมึงจะปากเกี้ยงว่าเป็นเล็กๆน้อยกูสั่งสั่งว่ะ
บ่ได้ปากเกี้ยงเว้าเป็นไหมล่ะ
เพื่อที่ไปใส่ยังก็ดอกเดียวมัน
มื้อเช้าก็ใส่คอยพยายามเบ็ด
ไผมันก็ไปใส่เบ็ด
หลวงตา
โอ้ยกูอยากเห็นเด้ฤาษีใส่เบ็ด
ไปหยัง
มันก็จะเขินแม่งแต่ ใส่เบ็ดเนี่ยอย่าง
เฮียเขียดเสียบร้อยเลย
มันวะ
มันได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเท่านั้นเกินว่ามัน
อืม
ปลาไหลยังก็สิไปกินเนี่ยเขียดวะ
กิน
มันแมนบ่
แม่นปลาไหล
มันเป็นงูหรือ
ปลาไหลห่วย
หึ เบิ่งคักบ่
เบิ่งคักแล้วปลาไหลคักคักมันมีเจ็ดอยู่ล่ะ เฮ้ยสร้างสีมาเถียงเพิ่นน่ะ
เอา เอาผ่านว่าน้อยหน่อยไหลก็ไหลไหลแบบไม่เก็นละ
ได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง
อืม
เลยว่าเสี่ยวทีมยานมันบ่ยิ้มกันหลวงตาเพิ่นเลยว่ามึงเสี่ยวทีมแม่ยังคันมึงยานบ่ยิ้มกันมึงก็เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆก็แล้วตัวว่าซั่น
เออ เออเรียนความเล่าอีหลีเหรอวะ
อืมก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วกินบ่ได้ซ้ำ
ไฟใหม่หมอ
บ่
เปียง
มันเค็ม
เฮ็ดจังไดจะให้มันเข้ม
ข่อยใส่เกลือถ้วยหนึงพุ่น
ปึกอีหลีบ่เข้าใจเลยเนาะ
ยัง
คำว่าน้อยๆเข้มๆนี่หมายถึงเฮ็ดน้อยๆแซ่บๆกับปากจะค่ำนะ
ที่
เออจื้อไว้ได้อบัดนี้
ข่อยบ่ฮู้จักไว้
เออนั่นละจื้อไว้
ด่าข่อยแล้วบาดมึงไม่เฮ็ดจังซี่มันบ่ม่อมตำบักหุ่งดักว่าซั่น
<laughs> เออ มันแม่นเล่าดาดอกเล่าว่าเราบอกเออ
อืม ที่เอาคอกมาตำบักตำบักพริกขึ้นว่าซั่นไม่ว่างเพิ่นเอาใส่จักหน่วยหลวงตาบักพริกว่าซั่นเพิ่นห้องมาครบอายุว่าซั่น
เออ เออ อายุไผ
อยู่หลวงตา
หลวงตาอายุจักปี
แปดสิบ
จุ ปอดมันสามารถสิกินได้
แล้วมาบวกของข่อยใส่อีกหกหน่วย
ปอด
ตำแล้วแล้วหลวงตากินได้น้ำค่ำเดียวปากปอลอกปอกกล้วยมันเผ็ด
บ่วางจะปากโปแล้ว แต่คกกับปากพันมันเลยบู
หมอซื่อๆอยู่ ใส่ข่อยไปซื้อจะขี้มว่าไว้
ซื้อไว้อ่ะ
มากินแก้เผ็ด
มันสิเศร้าอยู่สิ
บ่เศร้า
เออ
ใส่ข่อยไปซื้อลูกชิ้นอีก
อ๋อ
มามาสองไม่เด้อว่าซั่นข่อยซื้อมาสี่พุ่นแล้ว
อืมอืมอืม เนี่ยคือเอามาหลายจ้ะ
กินน้ำทางสองอ่ะแน่
อ๋อ
มาหอดกุฏิเพิ่นก็ให้อีกไม่หนึ่ง
แสดงว่าตัวผู้เดียวนี่สามไม้
เออ
ฤาษีได้ไม้เดียว
อืม
<laughs> ว่าเดี๋ยวเอาเปรียบผู้เฒ่า
ไม่ได้เปรียบได้ล่ะ
เกลียดจังสั้นสัน
คายังแน่
แม่ ที่หายาอีก
สันดอกว่า
เออ มันยังมีหนามาสันดอกหวากับเฮาเสืออยู่พุ่น
เป้าสู้ฟังยานบ่เข้าใจสนอกว่า
เข้าใจแล้ว
บ้านนี้เพิ่นใส่ข่อยไปซิมข้าวหวานไว้
โอ้เป็นเฮ็ดขาวหวานติ
อืม
แซ่บวะ
แซ่บอยู่พอซิมแล้วว่ามันข้าวหวานไว้
<laughs> แม่ง
เราท่อแม่
ฤาษีก็กินน้ำอยู่ติ
ให้เราพูดกินคัก
เอา
ใส่น้ำกันบัดซี่หาขันไว้ล่ะขันที่หกหลุดมือแป้งแรงหลุด
เออ เออ
ว่ามันสีดาข่อยไว้หันหนามา
เออ
เป็นจังไงถามข่อยเป็นไงแซ่บบ่
อืม เออ
เซียวหมอไว้จัง
ฤาษีเมาเราโทษ ตัวกะทิกล้าเป็นอยู่หรือ
เป็นตัวเป็นแล้วสิขาข้อเอา
เราว่าจังไหน
แล้วว่ามึงสิเป็นเซียวกับกูวะไอ้สัน
เออเออเออ
มึงบ่ต้องเลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี่ดอกมึงละคันมึงบ่เป็นตีนกูสิยุ้มนะเอิกมึงสิตลงนี่นะไอ้สัน
เมาเราตกลงเลยเป็น
เออ สันดอกว่า
มึงสิบาปมึงจักบ่
นี่
มึงจักผู้รักผู้ใหญ่มึงจักหยัง
นี่ข่อยบ้านนี่ส่วนข่อยซ้อมมวยไหม
เอ้าเป็นพระเป็นสงฆ์ซ้อมมวยจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม เขาสากลเด้อมันจังรวยแล้วไอ้สัน้
โอ เพิ่นเห็นสมรักคำสิงเพิ่นรวยก็อยากรวยนำเพิ่นืโอ้ยเนาะ
อ ม ใส่กันไปใส่กันมาตีบ่ถือข่อยไว้
โอ้ยแห้งผู้เฒ่าสมัยสินำคุบเล็กน้อยได้เนาะ
ออกมวยไทยเล่นเต้นไว้
ฟันศอก
เตะไว้มาข่อยหมอปั๊บลงเหลี่ยมแผกตั้งแรงเลย
เฮ้ยไม่ยังอ่ะ
หลวงตาว่าใส่ส่งใน
พาเนียนเพิ่นบ่ใส่ดอกจะมาหาเว้า
วานบ่ใส่ไว้
โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
มาได้ซ้อมกันอีก
อืม
ข่อยเล่นตอนเพิ่นข่อยเล่าสวงให้เพิ่นเตะใส่นี่ไหมปึ๊บหลอดไว้ล่ะ
อืม อืมเตะถึงช่วงตัวนะ
อืม
เออท่านั้นเราก็ดีใจดอก
ดีใจอยู่แล้วเล่าแต่ข่อยที่ผู้เสียใจ
เสียใจยัง
มันนอนจุกอยู่หุ่นไว้
เว้ยจุกก็อดทนหน่อยแน่ละเว้ยเขาเป็นเด็กน้อยว่าเป็นหยังดอก
อดได้ที่ข่อยกระสุนก็กันไว้
เนี่ย
ให้ลุกขึ้นมาได้ขอน้ำประกอบข้ามาขอชากมาตีซอกตีซอก
เขาเด้นั่นมันมันไม่สอกได้ตัวเฮ็ดอยู่นั่น
เออนั่นละมันวิน
ว้า ตีเขายังว่าตีศอกอยู่ โอ้ฤาษีบนน้ำลายปูมปากอยู่เลยเนี่ย
บ่ปุ่มได้ละน้ำลายมีแต่ขี้มูกแดงออก
ฮะ ตัวตัววายเลือดดังตัวนั้น
ที่เพราะว่ามันขี้มูกแดงไว้
โอ้ ตัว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 